ค่ะมื้อนี้พิมพ์ใจสิไปตักบาตรเทโวค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาหกเจ็ดค่ะ อันนี้ก็ใส่พระ อันนี้ใส่พระ อันนี้ใส่พระประธาน กับดอกไม้ พระประธาน กับเงิน แล้วหนึ่งอันนั้นถ้าใส่บาตร
ใส่บาตรเลย ใส่บาตรไปเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับ เออใส่กันแหละครับ
นี่ใส่ตะบาตรใส่อัน ข้าวสารอาหารแห้ง
ไปสู่ตัวไหนโอ้เป็น
ครับใส่อีกก็ได้ครับ
ไปไปตั้งหนาเขา ไปตั้งหนาเขาเลย
ใส่บาตรเลยใส่บาตรเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ไปดักข้างหน้าเขาโอเค
มามาใส่ไปมามามา ม่วนพระคนขาอยู่หรอ ม่วนม่วนม่วนนะครับ โอ้ย
ตาอบตสุดยอดเลยวะ
ใส่ด้วยกันในบาตรเลยครับ หลวงตาประคองอย่างเดียวครับ
คือบ่หล่อมากซอยกัน
แม่ทั้งพี่เอ้ย
เฮ้ย เก็บออกเก็บออก
รอมันกับบ้านนางยันนี่
ปัจจัยใส่ในบาตรไปเลยครับ ใส่ไปในบาตรไปเลยใส่เลยใส่เลยใส่ร่วมไปเลย
แนะนำไปนำ บอกไปนำ
ใส่ในบาตรรวมเลยครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เคลียร์ให้ครับ ใส่ร่วมเลยครับ
เอาไปครับคน
ใส่รวมเลยครับใส่รวมในบาตรเลย อ่าใส่รวมเลย อ่า รวมในบาตรเลยครับ อ่าเก่งมากเก่งมาก เอาไม่ให้ง่ายไป รวมเลย โอ้โหโอ้เทพบ่ได้บ่บ่บ่ได้ใส่ถุงบ่ครับแต่เที่ยวเดียวที่หลังก็ได้ครับ บ่ใส่ถุงมากมันจะไง
เอา ไว้ ว่าเป็นเดให้เฮา
เลี้ยวเนียนๆครับแข้งเข้าเนียนๆครับ อ่ายกมือใส่หัวก่อนลูกยกมือใส่หัวก่อนสาธุก่อนเออ อ่าใส่เงินก็ใส่บาตรไปเลยครับใส่บาตรไปเลยเดี๋ยวมี ใส่ในบาตรไปเลย ใส่ในบาตรรวมไปเลยครับ จะได้ง่าย อ่าได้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  ใส่ในบาตรมันจะสะดวกกว่า อู้แต่แต่แต่
ดึงดึงหนาไปเลยนี่ดึงหนาไปเลย
ผมก็ได้เปลี่ยนยามครับ ยามหน่อย อ่ะมามามาเร็วอ่ายกมือใส่หัวเลยลูกยกมือด้วยเออเก่งเอา เอาใช้ใช้บาทเลยกันนะครับมันง่ายง่ายกว่าใช้บาทครับ อ่าเออ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการเอง
ครับใส่บาทเลยครับจะสะดวกกว่า
เอาเอาหักออกมาเนี่ย มาไกลพอ
ครับใส่ใส่ในบาทเลยครับใส่ในบาทไปเลยทั้งประตูปัจจัย
ยางออกมา หัก ไอ้ คนยางออกมานิดนึงพอเขาไปไกลว่าได้ มันเบียด ยางมานิดนึงครับคน พอมันเบียดมันเบียดตรงนี้
ครับ ได้บาทแล้วครับได้บาทแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บออกให้ครับ ครับแบ่งกันอยู่แล้วครับ ใส่ในบาททุกอย่างครับมันจังได้บุญ ทานบาทเพิ่นซะก่อน อ่า เอามุมนี่ใส่เลยใส่เลยใส่ด้วยกันไปเลยครับ เอาเงินใส่ในบาทเลยครับ
ใส่เดียวเลย
บอบอว่าใส่ได้นี่เลยแล้วสิได้เก็บออกให้คือเก่าครับ
เดียวเลยนะ
เก็บหมดเลยลูกเก็บหมดเลยเต็มบาทเต็มหมดเลย
ดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงไปก่อน
มันใส่หลายหม่องมันบ่สะดวกมัน พื้นที่ เออใส่ในบาททีเดียวเลย
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เออ
อย่าลืมถอดเกือบใส่บาทเด้อ ถอดแล้วอย่าไปเหยียบเกิบเอาหนีไปไกลจริงๆ อย่าอย่าไปเหยียบเกิบไว้
ขอบัญญัติดอก เข้าใจ
ใส่บาทแรกก็ใส่ บาทแรกก็ใส่
หลังที่ต้อง
มันตีโค้งว่าได้มองมัน
ไปทั้งคนรอบครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยกไปใส่
สาธุสาธุ
เอาเฉียดเฉียดครับเฉียดเฉียด
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวผมพระพระพระน้ำคนมาเลยไง เก็บไปบา เอา เขาใส่อาหารแห้งใส่ราง ปัจจัยใส่คน
ใส่บาตร
อันนี้ก็ใส่พระ อันนี้ใส่พระ อันนี้ใส่พระประธาน กับดอกไม้
เอายืนกันไปหรอก
ใส่พระประธาน กับเงิน แล้วหนึ่งอันดับใส่บาตร
ไงเอาใส่บาตรพานะ สารอาหารแห้ง เอาแต่พาเป็นมายาดอก
โอ้มันจะซ่องพอเดี๋ยวคิดถึงนะ
บุญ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  สาธุสาธุสาธุ
ข้างหน้านู้น
เอาใส่บาตรแล้วกันนะผม ใส่บาตรเลย ใส่บาตรไปเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับเออใส่กันแล้วครับ
ใส่ตะบาทใส่ ข้าวสารอาหารแห้ง
ไปสู่ตัวไหนโอ้เป็น
ครับครับใส่อีกก็ได้ครับ
ไปไปทางหน้าเขา ไปทางหน้าเขาเลย
ใส่บาตรเลยใส่บาตรเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ไปทางข้างหน้าเขาโอเค
มามาใส่ไปมามามา ม้วนพระคนขาอยู่หรอ ม้วนม้วนม้วนนะครับ โอ้ยหนู
ตาอบตสุดยอดเลยวะ
ใส่ด้วยกันในบาตรเลยครับ หลวงตาประคองอย่างเดียวครับ
คือบอหล่อมากผู้ซอยกัน
แม่ทั้งพี่เอ้ย
เก็บออกเก็บออก
อยู่รอมันกับบ้านนางยันนี่
ปัจจัยใส่ในบาตรไปเลยครับ ใส่ไปในบาตรไปเลย
ค่ะตอนนี้กำลังรับพรอยู่ที่บ้าน เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัสสะปมาทฐานา เวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ
งานสกาเลนะ ตังพุทธังอภิโปชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิโปชยามา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานังโอกาสะอาราธนังกโรม
ตติยัมปิ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานังโอกาสะอาราธนังกโรม
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานา เวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะ